สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมต้นตระกูลไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ วันนี้ผมจะนำเรื่องการร้องเพลงสากลมาฝากกันบ้าง หลังจากที่เราฝึกร้องเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานมาแล้ว หรือว่าเดี๋ยวจะมีเพลงอย่างอื่นมาฝากกันด้วยนะครับ เพลงวันนี้ผมนำเพลงของคุณริชาร์ดมาร์คนะครับความหมายดีๆนะฮะเป็นเพลงที่ใช้ร้องให้คนรักฟังนะครับสำหรับใครที่มีคนรักนะครับบอกเธอด้วยเพลงนี้ผมว่าเธอคงจะนั่งยิ้มได้ทั้งวันนะครับ Now and Forever ครับบทเพลงที่ฟังแล้วซึ้งทุกๆทีนะครับเป็นเพลงอยู่ในสเกล G นะครับเป็นคีย์ G ร้องกันแบบสบายๆแต่ในขณะเดียวกันในความสบายในความง่ายมีความยากอยู่เหมือนกันนะครับเพลงสากลก็เหมือนกับการร้องเพลงที่ที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าพื้นฐานการควบคุมลมหายใจเหมือนกันนะครับนั่นคือพื้นฐานในการควบคุมลมหายใจการแบ่งประโยคคำสั้นคำยาวคำหนักคำเบาคำผ่านคำเชื่อมมีอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับเพลงเพลงนี้มีความซึ้งในแต่ละประโยคที่เขาเขียนและก็ร้องออกมาเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับลองมาดูกันประโยคแรก Whenever I'm weary ความหมายก็คือว่ายามใดที่ฉันอ่อนล้าอ่าฉันเหนื่อยอ่ะเหนื่อยจังเลยเหนื่อยกับภารกิจรอบด้านเหนื่อยกับเรื่องรอบตัวนะครับเนี่ยนะฮะประโยคนี้เก็บลมหายใจก่อน Whenever I'm weary when เห็นนะฮะมี n หรือนอหนูบ้านเรา when แล้วมีคำเชื่อมคือฮือเนี่ยเห็นไหมฮือ whenever whenever never สำเนียงมันเหมือนกับว่ายังไงครับท่านก็คือหลายๆท่านบอกว่าเอ้ยเวลาเราร้องเพลงของใครเราร้องเพลงของใครจะต้องเก็บสำเนียงของเพลงนั้นหรือว่า accent ของเพลงเพลงนั้นมาด้วยนั่นเองนะครับอย่าลืมนะสูตรที่เราใช้เราบอกกันเนี่ยก็คือฟังมากๆแล้ว copy ไม่ได้ copy เสียงของเขาแต่ copy สำเนียง copy ทำนองเพลงเอาให้เหมือนก่อนแล้วค่อยมาหาตัวตนทีหลังนะครับนี่คือสูตรสำเร็จของมือโปรทุกท่านศิลปินที่ดังๆทุกคนนะครับลองดูนะครับ Whenever I'm weary หกคำแต่ทำยังไงเพราะ